สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมัน Wilaimax Channel เนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้วิไลกับบ่มีอีหยังดอกค่ะพี่น้องตื่นเช้าขึ้นมาฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้าง เว้าถูกอยู่เด้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> วิไลก็เว้าถูกอยู่เด้เนาะหน้าไม่ล้างฟันยังไม่แปรงเนาะค่ะเนาะรอว่าอ่าก่อนที่สิแดดสิออกเนาะพี่น้องสาสีครึมครึมค่ำค่ำจักหน่อยละอากาศมื้อนี้เนาะเพราะว่าแดดมันบ่ทันออกบ่ทันส่องเนาะพี่น้องเนาะวิไลกับพาพ่อแม่พี่น้องเข้าสวนล่ะค่ะได้เวลาทำงานแล้วค่ะสนุกสนานม่วนโซโฮแซวในเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมากันเรียบร้อยแล้วก็มาเข้าโหมดที่จะกินหญ้าต่อไปค่ะบ่แม่นควายบ่แม่นงัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะกินหญ้าก็หมายความว่าทำความสะอาดสวนน้อยๆของวิไลนี่แหละค่ะ ผักก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่ามันแล้งแล้งมันร้อนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะอากาศมันร้อนจริงๆเนาะที่ว่าต้องทำความสะอาดพอหยังพอวิไลหว่านเบี้ยบักเขือเนาะค่ะหรือว่าต้นมะเขือเล็กๆเนาะค่ะเนาะวิไลหว่านเอาไว้แล้วมันเป็นเบี้ยแล้วมันก็เกิดกระจัดกระจายวิไลบ่ได้เพาะค่ะวิไลบ่ได้เพาะเป็นร่องเป็นแหล่งไว้วิไลเอ่อคือแบบว่าเฮ็ดเป็นเดินไว้ล่ะค่ะเดินที่นั้นวิไลก็หว่านเม็ดมันก็เกิดเนาะค่ะมันก็เกิดปองอ่า ห่างๆกันไปทั่วเนาะค่ะถ้าวิไลสิเอาบกจกเสียเนาะค่ะหรือว่าถางหญ้าแม่นเนาะค่ะพี่น้องถ้าวิไลสิเอาบกจกถางตรงที่วิไลหว่านต้นบกเขียมันก็จะไม่โอเคเนาะค่ะเนาะ มองได้ที่วิไลบ่ได้เฮ็ดแปลงผักวิไลก็เสียหญ้าออกค่ะหญ้ามันเป็นหญ้าเงี่ยหมูค่ะพี่น้องค่ะหญ้านี่เขาเอิ้นว่าหญ้าเงี่ยหมูหรือว่า อ่ามันเป็นหญ้าที่แบบหากนั่นต้องใส่เอ่อ <laughs> ต้องขุดเอาง่ายๆพี่น้องค่ะต้องขุดเนาะค่ะเนาะก่อนสิว่าต้องสิเอา หญ้าเงี้ยหมูออกกับผักซี่กับพ่อโอเคเนาะค่ะเหลือจากตายแรงค่ะพี่น้องค่ะหดสุกมือสุกมือค่ะวิไลหดเช้าหดแรงรดเช้ารดเย็นก็ช่างแต่อากาศพี่น้องค่ะอากาศมันร้อนร้อนร้อนอีหลีอีหลอร้อนกระดอกกระเดียเนาะพี่น้องเนาะวิไลกับเด็ดเอานิดๆน้อยๆเพื่อที่จะ ถางทิมค่ะพี่น้องพอเก็บไว้ก็บ่ได้ อ่าบ่ได้งามขึ้นมากเกินนั่นเนาะค่ะอันโตอันต้นที่มันงามๆก็ถอนกินหมดแล้วเหลือแต่อันที่มันบ่งามเนาะค่ะก็เลยตัดสินว่าตัดสินใจว่าเอาถอนออกให้หมดซะอ่ะตรงนี้ถากถากถากออกให้มันแล้วออกให้มันทั่วให้มันหมดให้มันโล่งเตรียนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะต้นดอกไม้ดอกไหลแซมๆไปก็โอเคปล่อยไว้ตามปกติบ่บ่ถากออกค่ะเพราะว่าถ้ามันแก่เดี๋ยวใบ หรือว่าดอกมันร่วงมันก็สิเกิดต่อไปได้คุ้มดินคุ้มดินคุ้มแบบว่าคุ้มหญ้าเนาะค่ะเนาะอ่าแปลงผักซี่กินวิไลก็ถากออกค่ะเสียออกหมดละค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เก็บเอาไว้ที่นี่ด้านหลังนั่นมันก็เป็นอ่า ที่วิไลหว่านบักเขียเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะหว่านบักเขียเม็ดบักเขียแล้วก็ผักอีตูร่วมกันที่นี่มันก็เกิดกะลอกกะร้อยเกิดกะลอกกะร้อยล่ะค่ะคือว่าหว่านให้มันเป็นเดินเนาะค่ะเกิดก็เกิดบ่เกิดก็แล้วไปแต่ว่ามันเกิดค่ะพี่น้องค่ะมันเกิดถ้าเฮาสิเอาบักจกถากมันก็บ่ได้ก็ต้องนั่งถอนเอาสิล่ะค่ะอ่าเคี่ยวหน่อยเนาะค่ะเนาะเคี่ยวขาดเคิงสมบัติอีเมเยลิตนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่งถอนนั่งถอนนั่งดึงเอาล่ะค่ะ ชีวิตเมียฝรั่งเนาะค่ะชีวิตมาดามอย่างวิไลนี้เนาะค่ะถามว่าลำบากบ่บ่ลำบากหรอกค่ะนี่ล่ะความสุขแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะอยู่แต่เจ้าของเสามาบ่ได้มีภาระหยังหลานก็บ่ได้อยู่นำเนาะค่ะเนาะหลานก็กลับไปอ่า บ้านแม่ใหญ่เฒ่าเขาแล้วแต่ถามว่าลูกชายลงไป เฮ็ดงานหรือยังยังบ่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องคะเขาก็ยังอยู่บ้าน อ่าแม่เฒ่าเขาก็นั่งถอนไปเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้องทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะพอถอนออกแล้วก็เป็นตะเบิงอยู่ได้เนาะกะโล่งกะเตียนนี่ค่ะอันละค่ะละที่เห็นเขียวๆกะลอกกะร้อยนั่นล่ะค่ะแม่นล่ะค่ะต้นบักเขียค่ะพี่น้องค่ะที่นี่ก็ตรงนี้ก็คืออ่าใบหัวระพาค่ะ ตอนที่วิไลเห็นมันเกิดออกมาใหม่ๆหญ้าดอกมันก็หลายค่ะแต่ว่ามันถอนบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเบี้ยน้อยบาดนี้มันอ่าสูงเลยหญ้าขึ้นมาโอเคค่ะก็เลยมาถอนหญ้าออกให้มันแน่แล้วก็ถอนเบี้ยน้อยออกแน่เพราะว่ามันแน่นกันเนาะพี่น้องค่ะ เอาปลูกทุกสิ่งค่ะเพื่อได้เก็บเพื่อได้ใช้แต่ปกติกับ กับข้าวกับน้ำก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอกพี่น้อง เฮ็ดแน่บ่เฮ็ดแน่กินเฮียนเจ้าของแน่กินเฮียนน้องสาวแน่ไปจั่งซั้นล่ะค่ะแต่ถ้าได้ปลูกแล้วมันก็สบายใจตรงที่ว่าเวลาเราต้องการใช้เราไม่ต้องวิ่งหาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเวลาเราต้องการใช้เราบ่ต้องแล่นหาเราบ่ต้องท่ารถกับข้าวเราก็เด็ดเอาที่บ้านเราเนาะค่ะผักอีตูหัวละผ้าใบกะเพราตะไคร้หัวข่าผักชะอมใบมะกรูดต้นหอมค่ะครบเสร็จสับแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็บอกน้องสาวไว้ว่าเออนอนอ่าถ้ากูบ่อยู่ก็เฮ็ดไปจั่งซี้เด้อถ้ากูไปหาพ่อใหญ่ไปกินขี้ปี้นอนอยู่เมืองนอกก็เฮ็ดให้กูเตียนเตียนจั่งซี้แน่บอกน้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> บอกกระเป๋าปานเป่าปีใส่หูควายล่ะค่ะพี่น้องค่ะเจ้าของเฮ็ดเตียนไว้กลับมาก็หกคือเก่าเนาะมันแนวบ่แม่นเฮียนเขาเนาะเขาก็เบิ่งได้แต่แค่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันก็ว่ากันบ่ได้ล่ะเนาะเขาเบิ่งเฮียนไว้ให้ก็เป็นบุญหัวอีหยองแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องออกมาตากแดดอีกแล้วค่ะแต่ว่าแดดบ่ทันมีบ่ฮ้อนดอกพี่น้องค่ะแดดกำลังเสียเริ่มออกมานิดๆหน่อยๆเพราะว่าอากาศตอนเช้ามันดีเนาะค่ะบรรยากาศตอนเช้ามันก็โอเคเพราะว่าแดดมันบ่ฮ้อนพอได้เฮ็ดได้เนาะค่ะเสร็จสับเรียบร้อยเก็บหญ้าเก็บอะไรเรียบร้อยเนาะค่ะฟังนี่ก็โอเคแล้วเบิ่งเป็นสวนเป็นหยังเรียบร้อยนะคะเฮ็ดซับเสร็จสับเรียบร้อยนี่ค่ะพี่น้องค่ะผลงานของหยองนะคะ <laughs> บ้านไม่สวยไม่เลิศไม่รู้แต่เราทำดูให้สะอาดสะอ้านมา ดูดีมันกะดูดีเนาะค่ะพี่น้องคะทุกสิ่งทุกอย่างเราทำให้มันเป็น ที่เป็นทางหรือว่าสะอาดหูสะอาดตามันก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางเคียเคียก็งามงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะเต็มเป็นบอกเคียเคียน้อยบ้านนี้ก็ได้ถึงคิวอันนี้ละค่ะถอนหญ้าออกตรงที่โบกปลูกหอมนี่ละค่ะหอมนี่ก็ปลูกไว้เพื่ออาศัยที่แบบว่ายามเฮาบ่มีเฮาก็เด็ดใส่นั่นใส่นี่หรือว่าใส่ทอดไข่ให้หลานประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเสร็จสับจากตรงนี้แล้วก็สิไปหลังบ้านล่ะค่ะบาดนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปตัดต้นบักนาวค่ะพี่น้องต้นบักนาว ก่อนที่วิไลจะตัดกับความเสียดายดอกบานชื่นนี่วิไลบ่ได้ปลูกเด้ค่ะวิไลเอาต้นบานชื่นที่ตัดจากฝั่งพุ่นเนาะค่ะเอามาถิ่มตะกี้ถ้าเป็นเสียหญ้าออกหรือว่าเฮ็ดอ่าพวกใบไม้หรือว่าพวกเศษอ่า เศษผักเนาะค่ะเศษผักเศษผักเศษใบไม้หรือว่าเศษหญ้าเนี่ยวิไลจะเอามาถิ่มใต้ต้นบักนาวเนาะค่ะเนาะบ้านนี้ต้นบักนาวต้นนี้เป็นต้นบักนาวที่ว่ากินทั้งหมู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ต้นบักนาวต้นนี้ออกหน่วยออกลูกตลอดปีแต่ว่าปีนี้ค่ะที่ว่ามันแล้งกับว่าแมนค่ะปวกเจาะค่ะปวกเจาะต้นก่อนที่จะตัดต้นออกก็ขอตัดเอาดอกมันไปใส่แจกันเนาะค่ะนี่แหละค่ะดึงออกมาหกหกสิละค่ะพี่น้องค่ะทำรกเอาไว้ก็มาทำความสะอาดต่อไปเพราะยังค่ะเพราะวิไลสิตัดต้นบักนาวทิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะทำหลังคาตรงนี้เพื่อจะเป็นอ่า ทำโรงรถนะคะเนาะพี่น้องค่ะให้รถเพิ่นอยู่เพราะว่า มันแดดค่ะพี่น้องนี่ก็เฮ็ดเตรียมเอาไว้ค่ะเตรียมเอาไว้จะให้น้องเขยหรือว่าลูกชายหรือว่าน้องชายที่เขาจะมาเฮ็ดหลังคาเนาะค่ะเนาะวิไลก็ตัดแต่งเก็บเรียบร้อยเนาะค่ะตัดแต่งกิ่งแล้วก็เอาต้นบักนาวออกเพื่อที่จะให้เขาเอาไปถิ่มแต่ก่อนที่อ่าก่อนที่เขาจะเอาไปถิ่มเจ้าของก็เฮ็ดไว้ให้เขาก่อนบ่แม่นว่าถึงเวลาใส่เขาก็ใส่อย่างเดียวบ่แม่นนะคะพี่น้องก็เฮ็ดไว้ท่าเขาสิ่งใดสมควรที่เจ้าของเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปล่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะบ่ได้เสียเงินหลาย <laughs> ถึงจะให้ลูกเฮ็ดหรือว่าให้น้องเฮ็ดก็ต้องมีค่าโรงค่าแรงแหละค่ะเนาะพอเขาก็มาเฮ็ดให้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็ช่วยกันทำช่วยกันดูแลช่วยกันปลูกช่วยกันสร้างแหละค่ะพี่น้องค่ะเสียดายต้นบักนาวเนาะค่ะปกตินี่โอ้ยจะมาจังสี่ล่ะหน้าแล้งหน้าหยังก็ซ้ำต้นบักนาวต้นนี้จะติดลูกตลอดเนาะพี่น้องแต่ว่าปีนี้มาแล้วแก้วตา <laughs> ลาดาต้นบักนาวถึงเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตัดไปน้ำเฮียแตกไปน้ำละค่ะ คลิปก่อนคลิปที่แล้วพาพ่อแม่พี่น้องซีเรียสเนาะค่ะในเรื่องเงินเรื่องทองพี่น้องค่ะกะย้อนคำว่าเลี้ยงเงินเลี้ยงทองนี่ล่ะเนาะ <sighs> เรื่องเงินเรื่องทองแม้พี่น้องก็ยังทะเลาะกันตัดไปตัดมาเมื่อยค่ะพี่น้อง <laughs> ยินเศร้าแหบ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  <laughs> เมื่อยพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาขอบอกเลยค่ะเมื่อยเรื่องเงินเรื่องทองไม่เข้าใครออกใครเนาะพี่น้องค่ะคลิปที่แล้ววิไลก็เครียดเพราะว่าหยังวิไลให้เพื่อนยืมเงินไปแล้วบัดนี้เขาก็บ่ว่าคืนจักเที่ยอีกอย่างหนึ่งวิไลก็สิได้เดินทางแล้ววิไลก็อยากเอาคืนก่อนแต่ว่าโทรโทรไปเขาก็บ่รับส่งเมสเสจเขาก็บ่ตอบรับเฮ้อหนักใจคือกันกับว่าหลายดอกค่ะแต่ว่าไม่มันไม่เยอะแต่มันก็เป็นเงินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาซ้ำก็ต่อค่ะพี่น้องเนาะแต่ถึงมือใดมือหนึ่งเขาก็สิคืนคือเก่าล่ะสำหรับคลิปนี้มือนี้ก็ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะที่เขาสวนเขาอ่าเขามาในสวนพาพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้บ่มีหยังดอกค่ะพาพี่น้องเข้าสวนคือว่าล่ะค่ะออกจากสวนเราก็ตัดแต่งดอกไม้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนพอกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะรักนะจุ๊บจุ๊บ